เฮ้ยกูกลัว ต้องเล่นจริงเหรอเนี่ย อาย ไป อี คือมันก็เคยเล่นแหละแต่ว่า ลืมลดเสียงวัยรุ่น มันเสียงดังไหมเนี่ย ว่าบ้านแตกแง่ๆเลย โอ้ มาแล้ว ไหน ไม่ดังมั้ง <coughs> มั้ง ต้องทำอะไรไหมไม่ต้องหรอก น่าจะยังไม่เดินหรอก เอาลืม อ่ะกดไปละ คืนแรกมันไม่น่ามีอะไรหรอก ชิวๆไป เนี่ยบอกแล้วไม่มี เบาๆสบายๆ แต่สักตีหนึ่งไม่แน่นะ <laughs> เอ๊ะเท่าที่ดูเขาบอกว่า อ้าว กดไปแล้วเหรอโอ้ยเหี้ย อ๋อ เอ้ยตีหนึ่งแล้ว แต่กว่าจะตีหนึ่งมันก็นานเหมือนกันเนาะ ระหว่างนี้เราจะทำอะไรกันดี เปิดส่องไปก็ เฮ้ยแต่แบตโอ๊ย แต่แบต85แล้วนะ84ละ เราจะยังโอเคอยู่หรือไม่ ต้องโอเคดิ เฮ้ย อ๋อครับเค้กทำไมอยู่เนี่ย เราต้อง คนละตัวใช่ไหมบอกกูที <laughs> กลัวแล้วเนี่ย เอาจริงๆมันก็ว่างเหมือนกันนะ คืนแรกเนี่ย ทุกตัวยังอยู่ครบ ครบไหมครบสี่ เอ้ย3กับนี่ Sorry out of order อยู่งั้นแหละอย่าออกมานะเว้ย เงียบๆมันก็น่ากลัวใช่หยอกนะเนี่ย เฮ้ยตี 3แล้ว ตี 3ทุกตัวก็ยังไม่ขยับ ใช่ไหม ใช่แหละ ถึงจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรแต่ก็กลัว เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ใช่ปะเสียงอะไรเมื่อกี้ไปแล้วไปไหนอ่ะไปอุ้ย โอเค อุ้ยเอ้ยมาสองเฮ้ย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  เฮ้ยแซวเล่นเองไม่ต้องรีบมาก็ได้ แซวหันมาทำไม หันกลับมาเลย เอาไปไหนแล้ว อุ้ยมาแล้วเงาดำทะมึน ตี 3กับแบต55เอาจะรอดไหมเนี่ย ขอเถอะ คืนแรกเอง คืนแรกเองอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ไม่หันมาโอเคหลอนไปเอง คืนแรกเองรับนอนโหงไปไหมเนี่ย กูไปชาร์จแล้วเอา เฮ้ยหาย เฮ้ยหาย เฮ้ย ตกใจกล้อง เสียงอะไร เสียง เท้าป่ะเมื่อกี้ ตี 4แล้ว ที่ไหนนี่เหรอ อุ้ย อุ้ยหลอน กูเลยหลอนตัวเองแล้ว ก็แต่อี เป็ดอีไก่ไปไหนอ๋อเจอละ อะไรอะมันคืออะไร อย่ามายุ่งไม่ อย่ามายุ่งไม่ยุ่ง สงสัยได้เล่น part เดียวแล้วตัดจบแม่งเลยมั้งเนี่ย <laughs> ทำใจเล่นไม่ได้ ไปไหนแล้วยังอยู่ใช่ไหมไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ อีกหาทุกทีดิ6 โมงเลยก็ได้ กลัว กูแหกปากดังขนาดนี้ข้างบ้านด่ากูไม่ได้อุ้ย มาอีกตัวแล้วนั่งเล่นคนเดียวมันหลอนนะเว้ย ไปไหนวะ เฮ้ย อ๋อหลบอยู่นี่ตกใจหมดแล้ว หันมามองแล้ว เสียงอะไรเดินนะเฮ้ย ไม่มั้งไม่มั้ง มั้งไม่มั้งมันมาแล้ว31กับ เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันมาแล้วเอาว้าว ไม่นะไม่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 ออกไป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 เอลิกอย่ามานะ โอ้โหแม่งขนาบซ้ายขวาเลยโอ้ตาย ออกไปไม่ ไม่24กับตี 5 6 โมงโอ้ยชื่นใจ โอ้มันเอาต่อเลย ประเด็นคือเสียงเกมโคตรดังด้วยนะ ยังไงต่อว้าย มาแล้ว โอ้โหเที่ยงคืนมันไปหมดเลย เฮ้ย อ๋อโอเคหาของ ไม่หมดสิเหลือตัวหนึ่ง เที่ยงคืนเอง หมดไปเปล่า แถมเพิ่งคืนที่2ด้วยอย่าเพิ่งมาไม่ต้อง มันเอาอีกแล้ว มัน ออกไป เสียงใครเดินนะเฮ้ย ไม่ต้องมา เสียงอะไร ไม่เอาออกไป ชู ชู พอก่อนพอก่อนเที่ยงคืนกับแบบ88ไม่คุ้มเลย ไป ไปสักทีดีวะ แหกปากมาไม่ได้เจ็บคอเนี่ย ไปยัง ไม่ไปอีกโอ้ย เกลียดแกเอ้ยเสียงเท้า ไปแล้วไปไหนอะ ไปไหนอะ ฮัลโหลโอเคไปไกลเลย ลองดูซิคลิปนี้เราจะโดนฮวกหรือไม่ เสียงเท้าอีกแล้ว เท้า แม่ง โอ้เปิดลำโพง surround ขนาดนี้ได้ยินเสียงเท้าด้วย อย่าไปหลอกกูเลย เฮ้ย มาเอามาแทะสายไฟกูซะแล้วเอา ออกไป ว้าว <laughs> อีกตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งไปไหนอะตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอเค อันนี้ไปไม่ไปตีสอง ไปมันเปลือง ไป มันเปลืองแบตนะรู้ไหม ไปชู ชู ชูไม่เปิดกล้อง มันยังไม่ไปอีกเป็นตีสองแต่แบตกูเหลือ47เนี่ย ไป ชู ไปแล้ว นี่ เออแล้วทำไมเมาส์ขึ้นงั้นนะเฮ้ย ไม่ เมาส์อย่านะ มันไปก็ไปไม่ไกลเลยอ่ะ อุ้ยมายืนเล่ตรงนี้แล้วทำไมกูต้องเหนื่อยด้วย จ๊ะเอ๋ <laughs> ไม่มี จ๊ะเอ๋ไม่มี ตีสี่แล้ว6 โมงแล้ว เสียงอะไรอ่ะ ไม่มั้ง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  เสียงตัวอะไรเนี่ยนี่ไงใช่หรือไม่ <laughs> 30% แล้ว ช่วยกูด้วย29โอ้6 โมง6 โมง6 โมงผมจะว้าว ปิดปิดไอ้เหี้ย <laughs> ลั่นบ้าน เอาไปแล้วไปไวจังเลยวะ แปลกๆนะไปไวขนาดนี้เนี่ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ยมึงไปไกลให้หมดเลยพวกนี้แต่อย่ามาหากูนะ มาทุบให้ ไป มันเอาอีกแล้วโอ้โหทำไมอะทำไมตี 5แล้วมันจะ6 โมงแล้ววัยรุ่น <laughs> 16% กับตี 5โอ้เล่นเกมยังไงให้เหงื่อออกเนี่ยเฮ้ย ไปแล้วโอ้ยโล่ง ไปไหนอะ เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย เรามีวิธีรับมือนะฮะถ้ามันมาจริง เก็บไว้ก่อน 10% 10 เปอร์ไม่วิ่งอยู่ตรงนู้นไป โอ้ โอเค 3% 6 โมงสักที6 โมง 6เสียงอะไรอีกแล้ว แล้วอีกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้วแบตมัน 1% แล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยหัวใจจะวายคืนที่3ลองฟังมันมั่งไหม <laughs> โอ้โหไปเจิมก่อนเลยไป
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other games by now.
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ไวไปเปล่า
I'm not implying.
เฮ้ย มันเอาอีกแล้วแบต85กับเวลาเที่ยงคืนโอ้โห วิตีหนึ่งโอเค แต่มันคืนที่3อ่ะมันต้องยังอยู่ เฮ้ยอะไร อ๋อ มารื้อของเหรอ เอ๊ะ อยู่ไปเลยไม่ต้องออกมานะ ถือก็พอรู้วิธีเล่นมาบ้างแหละแต่มันก็กลัวอยู่ดีอ่ะ อุ้ย มาแล้ว เสียงอะไรกัน เดินกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม นี่ก็รื้อของอยู่เยี่ยม ทำไมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย ยังอยู่ครบ ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็แย่แล้วมันผิดปกติตั้งแต่มันเดินได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยพอพูดถึงก็มาเลย อะไร55อะไร55แลคตาซอย5อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปไหนแม่งมานี่แล้ว เสียงอะเสียงอะไรวะ ใครมาหาแถวนี้ ใช่ไหม อยู่บนไรทางไม่ต้องมานะ เสียง แม่งเอ้ย หลอนตายไป เฮ้ย ตกใจกล้องโอ้โห เอาทุกอย่างจริง อยู่ไปเลยไม่ต้องมา เสียงเท้าอีกแล้ววะ เท้าใครวะ นั่นน่ะ เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ย ก็ว่าอยู่เสียงอะไรออกไปแบตมันจะหมดแล้ว เดินกลับไปนั่นดีมาก แม่งสารพัดเสียงโอ้ยเลย ไม่มีเช็คตี 4ไม่ใช่ตี 3กับแบต 44% เสียงอุ้ย เสียงเท้า เสียงทุกเสียง เนี่ยเสียงอะไรวะ มันเดินกันไม่พักเลยอะ พักมั่งไปไหนแล้ว อุ้ย อุ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะอย่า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 ตอน อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู เสียงก็เปิดดังจะเล่นคนเดียวอีก <coughs> ก็โอ๊ยโอ๊ยไปรื้อของ เราไม่ต้องกลับมา ทำเสียงปกติได้ยังเหนื่อยเนี่ย ตี 4แล้ว แล้ว สี่ที่กูจะซีแล้วเหมือนกัน หมด stage เลยเป็นไงล่ะมึงเอ้ย <laughs> ไม่ชินสักที อ้าวไปแล้ว ปิดประตูจ้าไม่ต้องมาเลย เปิดได้ยังไม่พวกกูนะโอเค ยาแล้ว มันคงไม่มีตัวอะไรแปลกๆวะว้าย <laughs> ไม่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 อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาอะไร โอ้แม่งมานี่โอ้ก็ดูแล้วนะทำไมมันยังมาไม่ไม่ไม่ มันแทะ <laughs> มันแทะอีกแล้ว ไม่เอาไม่ใครเนี่ยโอเค เฮ้ย รอดแล้วโอ้ย พอแล้วเว้ย